น่าจะเป็นน้าอาปู่ย่าตายายใครสักคน
เพื่อทำคำสัญญาให้สำเร็จ
ทำสัญญา
เฮ้ย เฮ้ย
ข้ามาที่เมืองแห่งการสังหาร
นี่ปู่เหรอ
ได้รับการทดสอบของจิตชั่วร้ายแห่งเทพ
พ่อของพ่อ
แต่จิตชั่วร้ายแห่งเทพบนโลกนี้มีสองแบบหนึ่งคือเทพสิงหลัวที่ควบคุมการสังหารอีกหนึ่งคือเทพอสูรที่ควบคุมจิตอันชั่วร้าย
ทวด
พวกเขาเป็นศัตรูกัน คอยขัดขากันตลอด
ขัดขา
ข้าตกลงใจเข้ารับการทดสอบของเทพสิงหลัว แต่พอการทดสอบที่ผ่าน
ทวด
นี่คือพ่อ
ของพระเอก
ของ
ของพ่อของพ่อพระเอกสิ
พ่อ ถูกกลืนกินเหรอ
จิตใจข้า ถูกจิตอันชั่วร้ายกัดกร่อนร่างข้ากลายเป็นที่อยู่อาศัยของราชาค้างคาวเก้าเศียรสีแดงฉาน สุดท้าย ข้ากลายเป็นราชันสังหารอย่างที่เจ้าเห็น
ผู้อาวุโสหมายความว่าท่านไม่ได้แค่รับการทดสอบอันบริสุทธิ์ของเทพสิงหลัว
ถูกต้อง ข้าเองก็เพิ่งรู้ตัวในตอนนี้ เพื่อที่จะขัดขวางการสืบทอดบัลลังก์ของเทพสิงหลัว เทพอสูรทิ้งจิตชั่วร้ายตัวเองไว้ที่เมืองแห่งการสังหาร และข้า ก็ถูกจิตชั่วร้ายนี้ก่อกวน ก็ค่อยๆสูญเสียความตั้งใจเดิม <laughs> กระทั่งเมื่อครู่ หลังใช้แสงแห่งเทพสมุทรของเจ้าขจัดจิตชั่วร้ายของเทพอสูรข้าจึงได้ผ่านการทดสอบแปดและรับการยอมรับจากดาบมารสิงหลัว
ดาบมาร
มิน่าดาบเล่มนี้ถึงต้านตรีศูนย์เทพสมุทรได้
เสียดาย ที่ทุกอย่างนี้มันสายไปแล้ว
ทำไมตัวเองไม่สามารถเป็นเทพได้
พลังเทียบเคียงพรหมยุทธ์เทพสมุทรแถมมีคอนห้าวเทียนมีแค่ท่านทวดถังเฉินที่พลังวิญญาณระดับ 99 บุตรชายถังเห้าแห่งสำนักห้าวเทียน คารวะท่านทวด
อ้าวสรุปเป็นทวด
ท่านทวดเดิน ทวดใช่ทวดไงพ่อของพ่อ
นี่ลูกชายเฮ่าเอ๋อเหรอ ดีมาก เจ้าหนุ่มน้อย รีบลุกขึ้น
ถันเฉินสุดยอด
ท่านทวด
งง
มึง
มีท่านอยู่
ไปหมดไอ้เหี้ย
ความแค้นและความอัปยศที่ท่านพ่อกับสำนักห้าวเทียนแบกรับอยู่จะได้จบสิ้นสักที
ข้ารับรู้ถึงลมปราณของเฮ่าเอ๋อที่เมืองแห่งการสังหารเขาเคยมาที่ทางสายนรก
ก็พ่อของปู่ปะ พ่อของปู่
เกิดอะไรขึ้นกันน่ะ เกิดอะไรขึ้น กับสำนัก
เรื่องทั้งหมด
เละเทะหมดแล้วสำนัก
เกิดจากเชียนสุนจีสังฆราชองค์กรแห่งจักรวรรดิวิญญาณยุทธ
มึงทำไมเขาหล่อจังวะทำไมเขาไม่แก่
พบว่าท่านแม่ของข้า
มึงก็ดูหลานสิ
ก็คือสัตว์วิญญาณแสนปี
อันนี้คือเล่าเรื่องให้ฟังทุกอย่าง
อ่า อ่ะอ่ะ
แล้วสรุปท่านทวดโอ้จบแล้วป้าเจอท่านทวดแล้วปีปีโตก็ตายห่าไปเถอะ
จบ
เรื่องที่เกิดขึ้นในหลายปีที่ผ่านมา
เออท่านทวดไปสู้กับท่านทวดไหมทวด
จักรวรรดิวิญญาณยุทธชั่วร้าย
ใช่
เฉียนเต้าหลิวบัดซบ
ใช่อีเนี่ย
ทำให้เฮาเอ๋อตกอยู่ในสภาพเช่นนี้ เจ้าเด็กนั่น ใหญ่โง่เขลานัก
จักรวรรดิวิญญาณยุทธต้องชดใช้ในความอำมหิตของตน
เขาเป็นเพื่อนกันแน่เลย
แต่ว่าตอนนี้ ก็คือท่านทวดต้องนำสำนักห้าวเทียนคือสู่โลกวิญญาจารย์
อุ้ยหล่ออะ
สำนักเป็นเช่นนี้ ข้าต้องรับผิดชอบ แต่เส้นทางของข้าถูกลิขิตไว้แล้วแต่เจ้าไม่ใช่ ตอนนั้นข้าถือดีนะ ในตอนที่ข้าอายุเท่าเจ้า แต่ฝีมือกลับห่างไกลเจ้ามาก หากว่าจะเป็นผู้นำสำนักเข้าเทียน จะรุ่งเรืองกว่า ส่วนข้า ยังติดค้างคำสัญญากับคนผู้หนึ่ง
เออไอคนนั้นแน่เลยอ่ะนี่ไง
พูดสิ
มันจะ
ตอนนั้นเขาเสนอเงื่อนไขให้เชียนเต้าหลิวกับเขา ใครผ่านระดับ100ได้ก็จะรับความรักของผู้นั้น
อุ้ย
ก็คือกำลังแสดงเจตจำนงต่อเขา แต่เขากลับเชื่อว่าเป็นความจริงทิ้งคำสัญญาเอาไว้ว่าไม่เป็นเทพจะไม่กลับ
เชียนเต้าหลิวกับผู้อาวุโสกัวไส้ซีล้วนแบกรับบุญคุณบรรพชนชีวิตนี้ยากที่จะผ่านระดับ100แต่ตอนนั้นท่านทวดกลับไม่เข้าใจเจตนาของนาง
โอ้ย
อืม
ทำให้เขาทั้งสองคลาดกันนานขนาดนี้
อืม
คือยังไงเซียนต้าหลิวอะที่เป็นผู้นั้นอะก็คือเป็นเทพไม่ได้อยู่แล้วเขาก็เลยบอกว่าใครได้เป็นเทพก่อนก็คือได้ก็คือหมายถึงว่าเขายอมรับความรักจากคุณค่าคุณทวด
เออ ไม่ได้แล้ว เรา ฟ้า
แต่คุณทวดก็คือ
งงคุณโทษคืองง
อย่างเงี้ยแหละมึงเรื่องความรักอะเนาะ
ท่านทวด
เออ
หากจะเป็นผู้นำสำนักเข้าเทียน จะรุ่งเรืองกว่า
ท่านอยู่เป็นแบ็คไหมล่ะ
แล้วท่านไปไหนอะ
ท่านไปไหนล่ะ <laughs> ใช่คุณคิดเหมือนกัน
เออแล้วสรุปท่านไปไหนอะ
ไอ้ไอ้เนี่ย ไอ้เนี่ย เป็นตัวละครที่แบบว่าโอ๊ยกูไม่รู้จะขำไง
เจ้าฆ่าเขาเหรอ
ฆ่าหาเลยญาติกู
ก็ประมาณนั้น
เจ้า
อ๋อใช่แต่
จะไม่ฆ่าข้าเหรอ
ครั้งนอกเมืองแห่งการสังหารตอนข้าสลบเจ้าก็ไม่ฉวยโอกาสลงมือ งั้นครั้งนี้ถือว่าหายกัน
หนีเลย
จากนี้ เราเป็นศัตรูกัน
อืมโอเค ไม่สงสารนะผู้หญิงเนี้ยผู้หญิงเหมือน
เอาอีก
เจ้าพูดถูกแล้ว
ปีตรงกับคนเนี้ย
จากนี้ พวกเราเป็นศัตรูกัน
คนที่เป็นคู่ต่อสู้พระเอกอ่ะก็คงเป็นลูกปีตรงคิดในหัวกูอะเออ
อืม
แล้วปู่ไปไหนงงทวดไปไหน
ข้าติดสัญญากับคนผู้หนึ่งไงต้องไปเป็นเทพก่อน
อืม อ๋อ
เสี่ยวอู่ข้า
ข้ารู้ว่าท่านจะพูดอะไร ข้าเกลียดจักรวรรดิวิญญาณยุทธเกลียดคนเหล่านั้นที่ทำร้ายข้ากับท่านที่ป่าซิงโต แต่ว่า ข้าน่ะรักพี่ซานที่ไม่เหยียบย่ำคนยามลำบาก
เฮ้ย
อืม
ไปเถอะ
อ๋อนึกว่าจะกดเรื่องนั้นมั้งถ้าไม่ฆ่า
เรายังต้องรีบไปให้ถึงป่าซิงโตนะ
หลานสะใภ้ อุ้ยแต่ว่าตึงทั้งตระกูลเลยนะเป็นวิญญาณแสนปีที่เก่งมากเป็นวิญญาณยุทธเออ
ทวด เป็น
พี่
มันดูแปลกๆเหมือนเพิ่งจะมีการต่อสู้ดุเดือดที่นี่
ราชาผีอะไร
หรือว่าจะเป็นการต่อสู้ก่อนหน้าของท่านปู่
เพื่อความปลอดภัยเราไปตรวจดูดีกว่า
ของท่านปู่
มีกลิ่นคาวเลือด
พระเอกเหรอ
ได้กลิ่นคาวเลือด
ไอ้นั่นไงที่ตายเปล่า
ร่องรอยการกัดกร่อนนี้
อาจารย์พระเอกอะ
เหมือนเป็นฝีมือพรหมยุทธ์อสูร
พี่ท่านหมายถึงไม่ใช่แค่หูเลี่ยด้าแต่มีคนของจักรวรรดิวิญญาณยุทธงั้นเหรอ
แล้วพวกมันยังต่อสู้ที่นี่ด้วย แต่ว่าใครล่ะ ที่เป็นคนปราบมือกับพวกมัน
อุ้ยเลือดอะไรอ่ะ
เลือดคนที่ตายที่นี้
พี่ คนของจักรวรรดิวิญญาณยุทธ
นี่ไงคนนี้ไง อาจารย์ตายแล้ว
นี่เป็น ของศิษย์พี่ฉินนี่
อุ้ย
ใช่พี่ฉินตาย ฉินหมิง
ศิษย์พี่ฉิน
รับรู้ได้
ถึงความเจ็บปวด
ศิษย์พี่ฉิน
อาลาก่อนศิษย์น้องอย่างเงี้ย
อืม
โอ้ยมึงมันเศร้า
เศร้าแท้
มันสายไปแล้ว
พี่
โอ้ย
พรหมยุทธ์อสูร
ใจเย็น
ศิษย์พี่ฉินเขา
พอมาเยอะแล้วสูญคนตายก่อน
จากไปแล้ว
โอ้ยสุดหล่อของกูอะมึงเข้าไปแล้วอะ
รู้แล้วใจเย็นนะ
แต่ทำไมไฟยังลุกอยู่จนถึงตอนนี้
เออนั่นดิมันแปลว่าอะไร
วงแหวนวิญญาณที่8ของเขามาจากสัตว์วิญญาณพิเศษนะว่าอัคคีเทววิญญาณ มีพลังหลัก2อย่างคือคุณสมบัติเทพและอัคคีต่อให้เหลือเพียงสะเก็ดเพลิงก็ยังคงลุกไหม้ต่อได้จนกว่าจะเผาไหม้บาปกรรมชั่วร้ายหมดสิ้น
เหรอ
อืม
กูเพิ่งรู้อะ
ก็คือคนนั้นมันยังไม่ตายนั่นแหละมันก็
ศิษย์พี่ฉิน
อืม
เลยต้อง
นี่เป็นข้อความที่ท่านทิ้งเอาไว้ใช่ไหม โปรดวางใจ รอให้เรื่องนี้ยุติก่อน เราจะไปล้างแค้นให้ท่านแน่
มันต้องมาเพราะต้าหมิงกับเอ้อหมิงแน่
อย่าบอกนะ
ห้าม ไอ้นั่นเหรอ
ใช่ใช่
ข้าจะต้องรีบไปช่วย
คิงคองกับพี่วัว
ไอ้คิงคองกับ
เสืออูอย่าเพิ่งร้อนใจยังไงซาต้าหมิงกับเอ้อหมิงก็มีฝีมือที่มากสุดในป่าซิงโตด้านชัยภูมิพวกเขาย่อมได้เปรียบกว่าอีกทั้งยังมีความเฉลียวฉลาด ถึงคนของปีปีตงจะแข็งแกร่งแต่จะฆ่าต้าหมิงกับเอ้อหมิงในเวลาอันรวดเร็วไม่ง่ายแน่
สถิตไงแต่ถ้ามันสถิตมันก็จะน่าจะได้มั้งในหัวกลัวนะ
เออ หนีทุกคนหนีหมดเลย
พี่ข้ากับต้าหมิงและเอ้อหมิงโตมาด้วยกันพวกเขาเป็นเหมือนพี่น้องข้าข้าต้องไปช่วยพวกเขาให้ได้ แต่จักรวรรดิวิญญาณยุทธแข็งแกร่ง ข้าไม่อยากให้ท่านมีอันตรายข้า
ไม่ต้องห่วง ป่าโบราณขนาดใหญ่อย่างป่าซิงโตนี้เหมาะกับการใช้เขตแดนเงินครามที่สุด รวมกับทักษะล่องหนของสมุดคุ้มกายา ข้าไม่เป็นไรแน่
เออใช่พระเอกได้ สมุดคุ้มกายาได้มาหลังจาก ได้มาก่อนจะไปเกาะใช่ไหมแต่ตอนที่พระเอกตายยังไม่ได้
ยัง
ยังเออใช่